เอาสัตว์ดีกว่าสัตว์สัตว์น้ำไปสัตว์น้ำต้องปลาพวกสัตว์น้ำอะทุกอย่าง
สัตว์น้ำเหรอ
อืม
เอาตัวอะไรดีวะครึ่งบกครึ่งน้ำได้ปะ
ของกูนี่แบบโคตรเท่โคตรอันตราย
กูเชื่อเลยอีกแม่งเขียนแย่แน่นอน
โอ้ไอ้มันลงมันตัดตรงไหนวะ
อัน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 นี้มันเป็นใช่ไหม
ไอ้ชิ้นนี่มันไม่ใช่สัตว์เลยพี่
อันนี้มันเป็นพืชหรือเปล่า
อะไรอะเขาเขียนอะไรมา
อันนี้มันเป็นพืชหรือเปล่าวะ
ของกูสัตว์แน่นอนอ่ะ
เอาซวยละอ่าวาดไงวะนี่
อันนี้สัตว์ประเสริฐ
โป้ พี่โป้ได้
ได้สัตว์ประเสริฐด้วยนะคิดว่าต้องจังไรจัดจัดนะแต่กูวาดเหมือนด้วยวันนี้อะทำบ่อยด้วย
สี่นาทีแล้วแค่นี้สามโมงแล้ว
ไอ้เหี้ยของกูโคตรยากไอ้สัส
อะไรอ่ะโอ้
อะไรวะเนี่ย
รูปใครจมน้ำ รูปใครจมน้ำวะเนี่ย
เฮ้ยเสร็จพอดีเชี่ย
ดูปลาอ้วน
ผมรอดูเลยใครแม่งเขียนบอกในน้ำอ่ะ
ใครน้
กูโดนนี่แน่นอนเนี่ย
ตะไคร่น้
คือเหี้ยอะไรวะ
ำไอ้เหี้ยบูทอินสกรีนไอ้สัตว์
ำถือนี่ไม่ใช่กระดาษจด อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ ตะไคร่น้ำขอบคุณ ไอ้คิว
ฮะ
โอ้ย
ไม่ใช่การขอบคุณการมาก การมันชอบโยนอ่ะ
ในน้ำโคตรเล่นโคตรเหี้ยเลย
โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ยังดีของผมว่ะ
ใครวะใครคืออาร์ตวะ
ใครวะ
พ่อมึง ไอ้อาร์ต
พ่อเหรอพ่อคืออาร์ต
เออ
ไอ้อาจมน้ำใครวะ
ตายซะแล้วไอ้เหี้ย นุช
ฮะ
ไปทางเราชื่อพ่อแม่กันแล้วอ่ะ
โหดูดิสัตว์น้ำไม่นั่นเนี่ยสัตว์น้
แล้วมึงเปลี่ยนอะไรอ่ะ
ผมตอบ
กูวาดไม่ทันไอ้เหี้ย
เรื่องน้ำโอเค ก็ถือว่าแบบเราฉีกได้อยู่
มันมีหับอยู่มีหับตัวไม่ว่าหับอ่ะ
ใครจะไปรู้วะ ตอนแรกกูจะเขียนพ่อมึงจมน้ำอ่ะไอ้เหี้ยใครวะจะไปวาดวะ
แต่ปลายอ่ะ
กูกูไฮอาร์ตจมน้ำโทษที
พ่อมึงได้ไงวะแต่กูว่าแล้วพี่การเป็นคนเปลี่ยนไปเยอะ
ประกาศสวยงามอ่ะ
เออ เอาอาร์ตสัตว์ไม่เหมือนนะ
ได้ได้ได้
ดูดูผมประกาศผม
นี่
ประกาศประกาศป่วย
ผมลงสี่ตัวผิด
ประกาศป่วยไอ้เหี้ย
ประกาศแตงอ่ะประกาศแตงอ่ะ
พี่การมึงเอาประกาศแต่งเลยเหรอ
ำแต่สวยปะสวยปะประกาศแตก
อ้าวใครตบ
ดูดูเขียนแล้วปลาทอง
แล้วมีปลาทองหน้าน้ำตาอะไรไม่รู้เลย นี่แหละ
นี่แหละ
น้ำตาลแล้วแหละเป็นคนตอบ
มา
เหี้ย เอ๊ะ
เฮ้ยสวย
เก่งหรือเปล่าไอ้เหี้ยอันนี้กูว่าสวย
เจ๊โคตรเหมือนอ่ะของป้าของป้าเป็นโคตรสวยอ่ะ
เหี้ยอันนี้สวยกว่า เพนกวิน
ปีโป้
เพนกวิน
จะไปเขียนกันไม่ถูก
อันนี้น
ไอ้กันบอกว่าสวย
โอ้จบแล้ว
นกกรุงหรือเปล่านี่โปรเจกต์มันลิกหรือเปล่านี่
ไอ้กันบอกว่าสวยเลยเนี่ย
อ๋อไม่ใช่เพนกวินเหรอ
เพนกวินไม่โทรด้วย เฮ้ย
ผมแพน
เฮ้ย
สวย
เลยอ่ะ
สวย
แพนสไปซ์เลยอะ
อันอันนี้เอาอะไรเนี่ย
การกระทำ
การกระทำเหรอ โคตรชอบเลยไอ้เหี้ยใครเขียนมาเนี่ย
อะไร
เปิดมาก็เอาเลยอ่ะ คุณน่าจะรู้แหละว่าใคร
จริงๆครับ
อยากรู้
ในการกระทำ
ผมผมอยากรู้ว่ามันมีใครเอาแบบดีๆบ้างไหม มีใครเจอดีๆบ้างไหม
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีอ่ะ
มีมีอันดีอยู่อันนึงเนี่ยมีอันดี
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ก็บองอ่ะไม่ก็บองอ่ะ
อยู่อันนึง
เนี่ยมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
สองอย่าง
ไม่ไม่แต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 ่อันแต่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 รอบเนี้ยอันอันที่กูได้อะดี
โจทย์มันโจทย์มันก็เอื้ออำนวยให้แล้ว
มันปกติสุดละ
อยากวาดดีๆก็ไม่ได้วาดดีๆสักที โอ้อีกแล้วไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
โอ้ยกูจะว่าไงวะเนี่ย
ดูดิไอ้เหี้ยนี่วาดแล้ววะ แต่เหี้ยน่าดูเลย
ผมท้อมาก
เอาว่าทางหลวงพ่อ
เจออันแรกเลยสัส
โอ้ยเหี้ย
รักหลับ
กูไปเรื่อยอ่ะ
เรือ
ไอติม
ไม่เคยเห็นหรอก
ไอ้พูด เสือกรู้
พี่อะถูกกูว่าไม่ได้แน่นอนเนี่ยดูดิ
เจ้า แล้วคนเจ้าแม่งตูดโคตรใหญ่อะ
ใครออกปูด
โอ้
กูว่าคุณน่าจะเอาดีสุดแล้ว
มันคือไก่เหรอวะมันไม่ใช่ไก่นะเว้ย
เป็ดไอ้เหี้ย
ก็
ผ่ากล้วยเลยเขาตัว
ก็กระตาก็อยู่ โอ้
แล้วมึงดูกูตอบโคตรเหี้ย
อะไรวะเนี่ย เป็ด
นี่ไง นี่ไงกูว่า กูไม่รู้จะวาดยังไงเลยท้อ
โอ้โห โคตร dark ไอ้โคตร
เป็ดไส้แตก
dark อะ
เป็ดไส้แตก
หนัก
โอ้โห
กูว่า ไอ้อาร์ตจมน้ำ
แต่ดู
ก็สุด
พอน้องคิวจมน้ำตายที่แล้ว
เออ
อ่าฮะ
ไอ้เดี๋ยวเลยไม่ตอบ
โดนดัก
ว่าเอาแล้วเขารู้ไงมันเลยเขารู้หมดอ่ะ
โดนดับฝันไง เราโดนดับฝันไง
เขารู้หมดแหละ รู้หมดแหละอะไรละ
ไอ้ เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
มันดูเลย
คือประเด็นมันตัดมาเป็นกูเลยไง
เออสับ
เฮ้ยแอบแซบที่กินส้มตำดี
อ่า
โอ้
<laughs>
ไปทำไร
ทำหน้านี่
โอ้โห โคตรสวยไอ้
layer โคตรดี
วาดรูปได้คนดีละ
เขียนดีคนเดียว
เฮ้ยแต่กูตอบถูกด้วยเนี่ยกูเก่ง
โคตรสวยอ่ะปะอ้วน
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เทียนไขนะ
คือได้อยู่
ผมจะเขียนว่าวาดวาดรูปคนกำลังมองเว้ยแต่ไม่เอาดีกว่า แล้วแล้วผมจะเขียนว่าวาดรูปคนกำลัง
สวยจังวะ
เป็นอันเดียวที่เขาตอบถูกเลยเฮียผมกูแม่งโดนดักฝังตั้งแต่อันแรกเลย
กำลังจะดีแล้วอ่านหนังสือ
ไอการชอบเรียกตอบไม่เห็น
ป้าไม่เห็นหนังสือป้าขอโทษป้านึกว่าเสื้อ
เนี่ยแล้วมึงดู เนี่ยเขาเขียน ตอบหัวแดง
โอ้
เลือดด้วย
เลือด
ซกเล็ก
บาริต้านะ ไอ้เหี้ยพอแล้วสัตว์
ป้าว่านิซ่านนี่กระตาขนาดนั้นไม่รู้ว่าเป็นไก่เหรอ
เป็ด
กูไป
สีขาวอ่ะ